แบ็กยุนโฮจากกิลพยัคฆ์ขาวแล้วก็ชเวงจิงอิงจากกิลนักล่านะครับผมต้องการมาดูการทดสอบพลังค่า S ของซองจินอูเพื่อที่ว่าจะเอาตัวซองจินอูเนี่ยมาร่วม rank นะครับผมซึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ไปนั่นแสดงว่าต้องเสียสมดุลของกิลทั้ง 5 แน่นอน และคนที่ใส่เสื้อสีแดงอย่างกับเป็นมด X นะครับผมก็ได้ยืน present ต่อหน้านักข่าวหลายคนมากซึ่งตัวเองก็บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ถูกปลุกพลังขั้น 2 นั่นคือเป็น rank ระดับ A กำลังจะมีสัญญาต่อกิลระดับใหญ่ๆนะครับผมเข้ามาก็ทำการประกาศสื่อต่อหน้าการประชุมของกิลหยุดนะครับและในขณะนั้นเองก็มีซองจินอูเนี่ยยืนมาดูซึ่งก็มีการ์ดจากไอ้เสื้อสีแดงเนี่ยมาไล่ให้ซองจินอูออกไปนะครับผม ซึ่งหัวหน้าประธานของสมาคม hunter เนี่ยที่เป็นกิลใหญ่เนี่ยเขาก็ได้มาบอกนะครับว่ามึงจะไล่ลูกน้องกูไปไหนนะครับผมเพราะว่าคนเนี่ยคือเป็นแขกที่สำคัญ หนำซ้ำไอ้คนเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าของสมาคม hunter ใช่ไหมครับอยู่ rank A เนี่ยมันก็บอกไปนะครับว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเสนอต่อหน้าสื่อบน ที่สมาคม Hunter X นะเพราะว่านี่มันเป็นพื้นที่สาธารณะไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวมา present ว่าตัวเองเก่งนู่นนี่นั่นต่อหน้าสื่อ เมื่อซองจินอูเนี่ย การทดสอบมาถึงปุ๊บซองจินอูก็ทำการอัญเชิญ monster นะครับ100ตนซึ่งเป็นเงาที่สกัดจาก รังนกแท้นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการอัญเชิญมาให้เหล่าพวกประธานเหล่าหัวหน้ากิลใหญ่ๆดูครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีแรงกดอากาศแสดงถึงความเก่งกาจของไอ้ monster เหล่าที่ ซองจินอูเนี่ยอัญเชิญมาซึ่งในที่สุดแล้วซองจินอูก็ได้ระดับ rank ระดับ S นะครับผมพร้อมกับบัตรการ์ดนั่นเอง พร้อมได้โชว์ตัวต่อหน้าสื่อสาธารณะ ทั่วโลกนะครับผมว่าซองจินอูนั้นเป็น rank ระดับ S ไม่ว่าจะน้องสาวเพื่อนร่วมงานแต่ละคนที่เคยร่วมสู้ช่วยด้วยเนี่ยก็คือรู้หมดนะครับว่า ซองจินอูอยู่ใน rank ระดับ S แล้วนั่นเอง ซึ่งในขณะที่ซองจินอูเนี่ยกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมครับผมแต่มีหัวหน้ากิลจากพยัคฆ์ขาวเนี่ยต้องการจะคุยกับซองจินอูสักแป๊บนึงแต่ประเด็นว่า ไม่ทันได้คุยนะครับซองจินอูสามารถวาร์ปหนีได้รวดเร็วนะครับทำให้หัวหน้าพยัคฆ์ขาวเนี่ยอึ้งครับว่ามึงเก่งกว่าเมื่อก่อนอีกเหรอ เอาเป็นว่าเมื่อ rank S แล้วอุปกรณ์เนี่ยสำคัญดาบเดือบจะเป็นต้องโหดนะครับผมไม่โหดไม่ได้ไม่งั้นอ่อนแน่นอนเลยซึ่งแน่นอนว่าซองจินอูเนี่ยก็ได้ไปร้านค้าขายของชำนะครับผมแต่เนี่ยราคาก็คือไม่ชำแน่นอนก็คือแพงชิบหายซึ่งแน่นอนว่าซองจินอูเนี่ยก็ได้ถามราคาซึ่งราคาเนี่ยหลักล้านซองจินอูจึงใช้ดาบเกล็ดแก้วมังกรที่ได้ฟาร์มจากใน rank dungeon เนี่ยเอาไปขายปรากฏว่าแม่งสึกได้100 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผม นี่ขนาดซื้อมาในจากร้านค้าใน dungeon ก็แค่ 280,000 เองโอ้โหรวยเละแน่เลยมึงถ้าไปฟาร์มแล้วเอามาขายนอกเซิร์ฟอะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากการโชว์พลังของซองจินอูที่เป็น rank ระดับ S แล้วนักข่าวยังตามมายันที่บ้านนะครับกะจะไม่ให้หลับให้นอนกะจะมีแต่แบบสัมภาษณ์อย่างเดียวเลยก็ไม่ใช่นะครับผมซึ่งก็ทำให้น้องสาวเนี่ยยากต่อการดำรงชีวิตอยู่ก็คืออดไปเรียนต้องรอนักข่าวกลับก่อน ซึ่งซองจินอูเนี่ยก็ได้บอกกับน้องสาวนะครับว่าพี่ไม่อยู่สักหนึ่งอาทิตย์นะเพราะว่าจะไปล่าลง dungeon กับเพื่อนนะครับผมนั่นก็คืออุนไฮโยนั่นเอง แน่นอนว่าซองจินอูเนี่ยไม่อยู่หนึ่งอาทิตย์ทหารเงาเนี่ยจึงจำเป็นที่ต้องปกป้องน้องสาวของซองจินอูนะครับพร้อม ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ซองจินอูเนี่ยได้ใช้ทหารเงาของเขาเนี่ยปกป้องผู้คนในโลกใบนี้ด้วยนะครับผมก็คือใช้ทหารเงาเนี่ยเหมือนกับเป็นตำรวจสาย2นั่นเองคอยจับโจรเผื่อมีคนร้ายเข้ามา และจากนั้นซองจินอูก็ชิ่งไปลง rank นะครับผมจากที่อยู่ rank 50 ก็ไปตีบอส dungeon ใน rank 76 นะครับผมข้ามขั้นโคตรเร็วเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า quest ก็คือต้องรวบรวมไอเหรียญวิญญาณของอสูรนะครับเป็นระดับที่ 2 และทีนี้ก็จะได้เหรียญรางวัลก็คือเงาสลับร่าง อย่างเช่นถ้าเกิดซองจินอูเนี่ยให้เงาอีกอันนึงเนี่ยไปอยู่โตเกียว แล้วตนเองเนี่ย อยู่ที่อเมริกาสามารถ warp ไปโตเกียวไปมาได้นะครับผมนี่โคตรเท่อย่างกับ warp ไป warp มาอย่างกับเซิร์ฟปิดไอ้เหี้ย ลง dungeon ไม่ทันไรบรรลัยก็มานะครับผมซองจินอูเนี่ยก็ได้ใช้ไพ่ตายก็คือเรียกพ่อมดที่ตนเองเนี่ยได้ฟาร์มมาจากไฮหอกนะครับผมก็ได้ทำการปล่อยพลังเวทใส่ monster ที่อยู่ rank ระดับ rank ที่ 76 นั่นเองนะครับก็คือหายเป็นซาก ซองจินอูเนี่ยก็ได้นั่งวางแผนนะครับผมแล้วก็ให้คำสั่งกับพวกเหล่าทหารแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับผมไม่ได้จบบริหารแต่ก็บริหารเป็นไปดูกัน อย่างแรกก็คือให้แบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วก็จัดศัตรูที่เห็นทั้งหมดนะครับให้ราบเป็นนาบกอง 2 หากเจอใบผ่านทางให้แจ้งกลับมาโดยด่วน พอให้ทหารเหล่าเงามืดเนี่ยทำการออกล่าได้ 2 อาทิตย์ใช่ไหมครับผมปรากฏว่าพลังเงาที่สกัดออกไปเนี่ย เหมือนกับจะค่อยๆลดลงเผาผลาญลงอย่างกับมีคนมาโจมตีทหารเงาของซองจินอูนั่นเอง ทำให้ซองจินอูเนี่ยสงสัยนะครับว่าระดับไฮฮอคยังมีอสูรที่สามารถจัดการไฮฮอคได้หรอวะซึ่งไฮฮอคเนี่ยก็คือเป็นระดับโหดแล้วนะ rank ระดับ A ซองจินอูเนี่ยจึงเรียกให้ทีม A เนี่ยกลับมาก่อน ซึ่งเขาก็วิเคราะห์นะครับว่าการที่ ไอ้พวกเหล่าอสูรเนี่ยแอบจัดการไฮฮอคได้ แต่ไม่ยอมจัดการไอ้ยักษ์เขียวที่เป็นพ่อมดตัวใหญ่ๆ rank ระดับ S เนี่ยก็เพราะว่า ไอ้อสูรตัวเนี้ยมันต้องมีความรู้ความฉลาดในการหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับผมก็คือมีมันสมองนั่นแหละ ซึ่งก็ทำให้ซองจินอูเนี่ยจึงอาสาไปลงหน้างานไปที่พื้นที่เองนะครับ แต่ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับว่าจะมีอสูร 3-4 ตนเนี่ยจัดการไอ้หมีแพนด้านะครับผมที่ออกจะน่ารักแต่ก็ไม่น่ารักนะเพราะพลังมันเก่ง แต่ก็ถูกไอ้พวกอสูรพวกนี้จัดการอย่างง่ายดายเพราะว่าไอ้อสูรพวกเนี้ยมันจัดการแต่คนอ่อนๆเมื่อซองจินอูลงหน้างานใช่ไหมครับผมพร้อมกับคาย skill หายตัวเนี่ย ก็ได้ทำการปะทะเกี่ยวกับอสูร3ตนนะครับผมซึ่งอสูร3ตนเนี่ยก็คือเป็นขี้ข้าลูกกระจอก แล้วก็สุดท้ายก็เหลือแต่อสูรตัวเดียวซึ่งอสูรตัวเนี้ยก็คือเป็นอสูรผู้หญิงนะครับผมซองจินอูก็ถามกลับไปนะครับว่าตอนแรกฉันไม่รู้ว่าทำไม อสูรมันจะมีความรู้สึกเปล่าแต่ตอนแรกฉันได้รู้แล้วว่าอสูรน่ะหวาดกลัว